ฮุนเซนคลั่ง PHL03 จรวดหลายลำกล้อง อาวุธเทพแต่ใช้งานจริงไม่ได้ เมื่อเขมรถูกพี่จีนสั่งสอน คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมตลอด 5 วันของการปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ฮุนเซน ผู้ขึ้นชื่อเรื่องความบ้า กล้า และบันลือโลก กลับไม่กล้าเอา PHL03 จรวดหลายลำกล้องสุดโหดจากจีน ออกมาใช้เลยแม้แต่นัดเดียว หรือว่ามันเป็นอาวุธไม้ตายที่เก็บไว้รอบสอง หรือว่ามันถูกทำลายไปตั้งแต่วันแรกแล้ว หรือจริงๆ แล้วมันคืออาวุธโชว์ที่เอาไว้ถ่ายรูปเท่ๆ เท่านั้น PHL03 ถูกขนานนามว่าเป็นฝันร้ายของสนามรบ แม่นยำ ยิงได้รัวๆ ล้างบางพื้นที่ในพริบตา แต่ปัญหาคือมันเหมือน iPhone 16 Pro Max ที่ไม่มีรหัส Apple ID ใช่ครับ กัมพูชามี PHL03 ถึง 6 ระบบ ได้รับจากจีนในปี 2023 แต่จีนไม่ให้โค้ดปลดล็อก ผลคือมีของหรูไว้ถือโชว์ แต่ใช้จริงไม่ได้ ลองนึกภาพฮุนเซนถือ PHL03 เหมือนเด็กวัยรุ่นถือ iPhone รุ่นใหม่ แต่สุดท้ายใช้ได้แค่เปิดกล้องถ่ายเซลฟี่ ยิงจริง ยิงไม่ได้ บอกเลย งานนี้จีนคือพ่อแม่ที่ซื้อของแพงให้ลูก แต่ล็อกทุกฟังก์ชันไว้หมด ฮุนเซนคลั่ง แต่ทำอะไรไม่ได้ เหตุการณ์นี้ฮุนเซนคงหัวร้อนน่าดู เหมือนโดนจีนตบหัวแล้วลูบหลัง เพราะอุตส่าห์ทุ่มเงิน หรือบางคนบอกพี่จีนให้ฟรี แต่กลับไม่ได้ใช้จริงในสนามรบ นี่แหละครับ ของฟรี จีนอาจให้ฟรีจริง แต่แฝงในว่า มึงมีไว้โชว์ก็พอ อย่าบังอาจใช้ การไม่ให้รหัส เท่ากับจีนล่ามโซ่ฮุนเซนไว้ กัมพูชาจะไม่สามารถหันไปทำอะไรโดยไม่ขออนุญาตจีนได้ ล่าสุด กัมพูชาดันไปตีซี้อเมริกาเล่น เอาใจจีนหัวเสียยิ่งกว่าเดิม งานนี้มีสิทธิ์ที่ PHL03 จะกลายเป็นเศษเหล็กอยู่ในโกดังได้สูงเลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวตนของเจ้า PHL03 กันก่อนครับ มันไม่ใช่ตัวละครในหนังหุ่นยนต์ Transformer นะครับ แต่มันคือระบบจรวดหลายลำกล้อง ผลิตโดยพี่จีนนี่เอง และการที่กัมพูชามีอยู่ในมือถึง 6 ระบบ นี่แหละครับทำเอาภูมิทัศน์ความมั่นคงในภูมิภาคเปลี่ยนไปแทบจะชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว เรียกง่ายๆว่ามันไม่ใช่แค่ปืนใหญ่ แต่เป็นหอกพิฆาตของกัมพูชาที่สามารถยื่นทะลุเข้ามาในดินแดนไทยได้สบายๆ ศักยภาพ PHL03 เรียกได้ว่าขนหัวลุก โดยระบุได้ดังนี้ ข้อที่ 1 ระยะยิงที่โคตรไกล PHL03 สามารถยิงไกลได้ 130 กิโลเมตร และบางรุ่นอัปเกรดได้ถึง 160 กิโลเมตร พูดง่ายๆ คือ ถ้ากัมพูชายิงจากชายแดน เป้าหมายที่อยู่ในโคราช อุบลราชธานี หรือสนามบินบางแห่ง ก็อาจโดนไปด้วยเต็มๆ ข้อที่ 2 พลังปูพรม กวาดเรียบในพริบตา 1 ระบบ PHL03 มี 12 ท่อยิง จรวดขนาด 300 มิลลิเมตร และสามารถยิงจรวดทั้ง 12 ลูกออกไปได้ในเวลาแค่ 30-40 วินาทีเท่านั้น ลองจินตนาการดูครับ ในเวลาสั้นๆ แค่กระพริบตา 3-4 ครั้ง พื้นที่กว่า 67 เฮกตาร์ หรือราวๆ 420 ไร่ จะถูกเปลี่ยนเป็นสนามเพลิง ถ้าไม่นึกออก เอาแบบบ้านๆ เลยนะครับ มันเท่ากับการเอาสนามฟุตบอลมาตรฐาน 8 สนามมาต่อกัน แล้วแถมบึ้มให้ราบเรียบในทีเดียว ข้อที่ 3 หัวรบเลือกได้ จะโหดแบบไหนก็จัดมา PHL03 ไม่ได้มีแค่หัวระเบิดแรงสูงธรรมดา แต่มันยังสามารถติดตั้งหัวรบแบบลูกไกล cluster munition ได้ด้วย พูดง่ายๆ คือ ยิงไปถึงเป้าหมาย ลูกใหญ่แตกออกเป็นลูกเล็กอีกนับพันนับหมื่นลูก กระจายเหมือนฝนดาวตก มันคือฝนเพลิงนรกที่จะโปรยใส่รถถัง ทหารราบ หรือแม้แต่สิ่งปลูกสร้างทั้งเมืองเลยก็ว่าได้นะครับ หลายคนอาจมองว่า PHL03 คือปีศาจเหล็กจากแดนมังกร ที่พร้อมจะถล่มเมืองทั้งเมืองให้หายไปในพริบตา แต่อย่าลืมครับ แม้แต่อาวุธสุดเทพก็ต้องมีจุดอ่อน และการเข้าใจจุดอ่อนนี่แหละ คือกุญแจสำคัญในการอยู่รอด จุดอ่อนข้อที่ 1 ยักษ์ใหญ่ที่เชื่องช้า PHL03 ถูกติดตั้งบนรถบรรทุก 8x8 น้ำหนักกว่า 34 ตัน เคลื่อนที่ได้แค่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น พูดตรงๆ คือ มันวิ่งสู้รถอีแต๋นบ้านเราแทบไม่ได้ด้วยซ้ำไป แถมมันไม่ได้มาเดี่ยวนะครับ แต่ต้องลากพรรคพวกมาด้วยเป็นขบวนพาเหรด ไม่ว่าจะเป็นรถบรรจุกระสุน รถควบคุม หรือแม้แต่รถซ่อม โอ้โห นี่ไม่ใช่กองทัพ แต่เป็นขบวนขันหมากเคลื่อนที่ไปกลางทุ่งนา และอย่าลืมครับ ตัวรถยิงไม่มีเกราะป้องกันที่แข็งแรงพอ มันเปราะเหมือนกระป๋องนมตราหมี โดน F-16 ไทยแค่หย่อนไข่เบาๆ ลงมา บอกเลยกลายเป็นเศษเหล็กทันที PHL03 อาจยิงไกล ยิงแรง แต่ตัวเองกลับเป็นเป้านิ่งเคลื่อนที่ เหมือนนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทที่ต่อยแรงแต่เดินช้า เจอมวยไทยถีบใส่ก็หงายเงิบได้เหมือนกัน จุดอ่อนข้อที่ 2 หน้าต่างแห่งความเปราะบาง อันนี้คือจุดตายที่แท้จริงครับ เพราะเนื่องจากที่มันยิงจรวดหมด 12 นัดแบบถล่มทลายแล้ว มันต้องใช้เวลาบรรจุใหม่ถึง 30 นาทีเต็มๆ 30 นาที เวลาขนาดนี้สามารถต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ 10 ห่อ ดูซีรีส์เกาหลีไปได้ครึ่งตอน หรือไม่ก็ให้ไทยส่งโดรนหาตำแหน่ง แล้วสั่ง F-16 มาซัดทีเดียวจบเกม ช่วงเวลานี้เองที่ PHL03 กลายเป็นรถเต่าที่หมดน้ำมัน ไม่สามารถวิ่ง ไม่สามารถยิง ยืนงงอยู่กลางทุ่งเป็นเป้านิ่งที่รอให้ฝ่ายตรงข้ามส่องพิกัดได้อย่างแม่นยำ ยุทธวิธีของมันจึงต้องเป็นยิงแล้วหนี แต่ถ้าหนีไม่ทัน หรือถูกจับตำแหน่งได้ในตอนกำลังโหลดลูกใหม่ บอกเลยครับ game over ข้อได้เปรียบของไทย ไทยมีทั้งเครื่องบินรบ F-16 โดรนสอดแนม และระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับขบวนขนาดใหญ่แบบ PHL03 ได้ไม่ยาก จุดอ่อนนี้คือสิ่งที่ทำให้ไทยมีช่องโหว่ทองคำในการโจมตีสวนกลับ สงครามไม่ใช่แค่ใครยิงแรงกว่า อาวุธที่ยิงแรงแต่ช้า และมีช่วงเวลาพักนาน ก็เหมือนนักสู้ที่ปล่อยหมัดน็อกได้เพียงครั้งเดียว ถ้าไม่โดนก็จบ และจะโดนสวนกลับแบบเจ็บแสบ แค่รู้ว่าศัตรูมีจุดอ่อนแบบนี้ ก็ทำให้กำลังพลไทยมั่นใจมากขึ้น เหมือนรู้ว่ายักษ์ใหญ่ตรงหน้ามีส้นตีนเป็นจุดตาย สรุปก็คือ PHL03 คืออาวุธที่น่ากลัวจริงในแง่การยิงถล่ม แต่ในมุมกลับมันก็เหมือนเสือกระดาษติดล้อ ใหญ่จริง แต่ช้า แรงจริง แต่พักนาน สุดท้ายแล้ว มันอาจไม่ต่างอะไรจากของมีไว้โชว์ที่พร้อมโดนสอย พูดแบบบ้านๆเลยครับ PHL03 คือกระสุนที่แรง แต่คนถือวิ่งหนีไม่ทัน โอเคครับท่านผู้ชม เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ทำไม PHL03 ถึงยิงไม่ได้ คำตอบนี่บอกตรงๆครับ ทั้งขมขื่น ทั้งตลกร้าย จนแทบอยากสั่งข้าวเหนียวไก่ย่างมากินไปพลางฟังไปเลย จีนล็อกรหัสไว้จริงหรือ หลายคนสงสัยว่า หรือจีนจะล็อกรหัสไว้เหมือน iPhone ที่ซื้อมาโชว์ แต่กดโทรออกไม่ได้ ซึ่งคำตอบคือมีความเป็นไปได้สูงมากครับ เหตุผลข้อที่ 1 คุมเกมโดยผู้ผลิต ปกติแล้วประเทศที่ผลิตและขายอาวุธ เขาไม่ได้ขายเหมือนขายเครื่องซักผ้านะครับ เขาขายพร้อมคู่มือการใช้งานบวกรีโมทคอนโทรล และรีโมทนี่แหละยังอยู่ในมือผู้ผลิต อาวุธอาจถูกกำหนดยิงได้เพียงในพิกัดบางพื้นที่ ถ้าลากออกนอกเขต ระบบล็อกทันที เหมือนเราเอาบัตร BTS ไปแตะ MRT มันก็ไม่เข้านะสิครับ อาจถูกตั้งโปรแกรมให้เลือกเฉพาะเป้าหมายที่กำหนด เช่น ยิงฐานทัพได้ แต่จะยิงโรงเรียน โรงพยาบาลไม่ได้ จีนไม่ได้ใจดีนะครับ แต่เขารู้ว่าถ้าอาวุธของตัวเองถูกใช้ผิดที่ผิดทาง เดี๋ยวโดนชาวโลกรุมด่า และที่น่ากลัวที่สุด ปิดระบบจากระยะไกล ถ้ากัมพูชาเกิดทำตัวงอแง ใช้ผิดข้อตกลง หรือแอบไปซบคู่อริจีน จีนสามารถส่งสัญญาณมา กดปุ่มชัตดาวน์ได้ทันที กลายเป็นเหล็กกองใหญ่ๆ วางประดับสนามหญ้าเท่านั้น เหตุผลข้อที่ 2 เป็นการก๊อปปี้งาน อย่าลืมว่าอาวุธพวกนี้คือเทคโนโลยีลับระดับชาติ จีนลงทุนพัฒนาไปเป็นพันล้านดอลลาร์ จะยอมให้ใครมาแกะวงจรย้อนกลับได้ง่ายๆ ได้ยังไงเล่า ถ้าไม่มีการเข้ารหัส เดี๋ยวมีใครเอาไปถอดแบบทำก๊อปปี้เกรด A ขายช้อปปี้ละแย่เลย เพราะงั้นการล็อกรหัสก็คือการกันลอกการบ้านแบบซอฟต์แวร์แท้ๆ เหตุผลข้อที่ 3 รักษาความสมบูรณ์ของระบบ ลองคิดดูครับ ถ้าไม่มีการเข้ารหัส อยู่ดีๆ มีแฮกเกอร์เข้าไปเปลี่ยนระบบในคอมพิวเตอร์ของ PHL03 แทนที่จะยิงศัตรู กลายเป็นหันกลับมายิงใส่ตัวเอง งานนี้ฮุนเซนคงหัวร้อนไม่เบาเลยทีเดียว